คือน้ำมองว่าการทำร้านอาหารเนี่ย หลายคน ก็อาจจะไปกังวล เรื่องของ การทำโปรโมทการทำให้ลูกค้ารู้จัก แต่ว่าลักษณะของร้านอาหารที่เป็นร้านอาหารพื้นเมืองแล้วก็ร้านอาหารที่เป็น เขาเรียกว่า local style แบบที่สะล้อคำเป็นนะคะ คือน้ำว่าเราต้องให้ความสำคัญลูกค้าเป็นหลัก คือน้ำจะฟังเสียงลูกค้าก่อนฟังเสียงโซเชียล ชื่อสาพินันท์ส่องแสงจันทร์นะคะ ชื่อเล่นชื่อน้ำ ตอนนี้ทำร้านสะล้อคำนะคะ ก็เป็นหนึ่งใน co-founder นะคะ ก่อนหน้านี้น้ำทำงานด้านโฆษณามาก่อน คืออาชีพที่ทำเป็นอาชีพหลัก ทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่ก็คือ copywriter น้ำทำงานด้านโฆษณาทั้งในส่วนของการคิดคำโฆษณาให้กับผลิตภัณฑ์ แล้วก็ พอโซเชียลมันเริ่มเข้ามาก็ทำเรื่องพวกคอนเทนต์ แล้วก็ทำงาน ส่งเสริมการขาย พี่แอ๋วที่เป็นเจ้าของเดิมน้ำสนิทกับเขาในเรื่องของการแบบมาอุดหนุนเขาแล้วก็
เป็นลูกค้ามาก่อน
จริงเขา ใช่เขาเป็นผู้หญิงเก่งแล้วก็ทำร้านคนเดียวคือสิ่งที่น้ำเอามาถ่ายทอดอยู่ในสะล้อคำก็เป็นตัวเขาแหละ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่น้ำเห็นว่าพี่แอ๋วเขาเจอก็คือว่าการปรับตัวช่วงที่อาหารเกาหลีอาหารชาบูอะไรเข้ามาอ่ะ
คู่แข่งแนวอื่นๆเข้ามาแย่ง
ความ แนวนี้เข้ามาในเส้นรัชดาพระรามเก้าเลียบด่วนเนี่ย
ค่ะ
เขากระทบ คนคือแฟชั่นตรงนั้นมันเยอะแล้วทุกคนอยากไปลองอยากไปชาบูอยากไปทานอาหารแปลกๆเนี่ยนะคะ เขาก็ลดลงข้อดีของที่ร้านนี้คือพี่เขาทำไว้แบบค่อนข้างหนักแน่น ทั้งในเรื่องของการเลือกวัตถุดิบทั้งเรื่องของการเลือกจานชามช้อนรสชาติอาหารการจ่ายตลาดอะไรเงี้ยคือเขามีขั้นตอนเกือบหมดแล้วน้ำเพียงทำหน้าที่ว่าทำยังไงให้ลูกค้ายังอยู่กับเรา แล้วก็ทำยังไงให้ขยายฐานลูกค้าได้ใหม่ เพราะฉะนั้นพอเจอวิกฤตเนี่ยมันคือการทำข้อ2ก่อนทำยังไงให้ลูกค้าใหม่เจอเรา ตอนที่เข้ามาทำสะล้อคำเนี่ยน้ำก็รู้ว่า จุดแข็งของเราคืออาหาร แต่จุดที่ ลูกค้าต้องการน่ะ คือการสื่อสารกับลูกค้า
มันไม่ถูกอินไว้ตรงนี้
ใช่ค่ะคือลูกค้ารู้ว่าอาหารนี้เป็นยังไงแต่เขา มันต้องอธิบาย น้ำก็เข้ามาใช้ศาสตร์ที่คนทั่วไปใช้เลย คือใช้ภาพถ่าย ใช้คลิป ใช้งานรีวิว แต่ว่าทั้งหมดก็คือทำง่ายๆด้วยประสบการณ์ของเราอะนะคะ คืออย่างที่น้ำบอกว่าน้ำทำงานเรื่อง copywriter มาก่อน น้ำก็จะมีเขียน แต่ก็ไม่ได้เขียนให้มันโอเวอร์ไปจนเกินความเป็นร้านสล้อคำอะค่ะ น้ำก็จะเขียนด้วยภาษาของพี่แอ๋วที่เป็นเจ้าของเดิม คือด้วยความที่เรารู้จักเขาเราก็รู้ว่าถ้าเป็นเขาเขาน่าจะพูดอย่างนี้ แล้วคนจะ รักเขา คน เห็นเขาในจุดเด่นในอัตลักษณ์แบบไหน น้ำก็ถ่ายทอดลงมาแบบนั้น น้ำก็เริ่มจากการทำคลิปว่า เดินจาก Golden Plate มาร้านนะเดินยังไง แล้วก็คลิปนั้นก็คือมีคนดูเยอะ แล้วก็คนก็เริ่มเข้าใจว่า อ๋อ มีร้านอยู่ข้างหลังด้วยเหรอ ซึ่งไม่เชื่อว่าร้านเปิดมา 8 ปี ในช่วงที่น้ำเข้ามาดูแล้วก็คือปีที่ 8 ใช่ไหมคะ ไม่มีคนรู้ว่ามีร้านอยู่ข้างหลังด้วย เรียกได้ว่าสมมุติว่ามีลูกค้า Golden Plate อยู่ 1,000 คนน่ะ ก็จะมี 300 คนที่น้ำเรียนไปเมื่อสักครู่ว่าเป็นลูกค้าประจำที่นี่ แล้วมีลูกค้าอีก 700 คนไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีร้านที่นี่ แล้วน้ำก็เริ่ม ทำ basic เลยค่ะ เพราะว่าด้วยที่ลูกค้าที่เนี้ยไม่ใช่ลูกค้าที่ท่องโซเชียลทั้งหมด แต่เป็นลูกค้าที่รับสื่อจากการอ่าน น้ำก็ทำใบปลิว ถ่ายภาพ ทำป้าย J-Flag ไปตั้ง แล้วก็แต่ที่สำคัญที่สุดที่เป็นจุดของที่นี่เลยคือน้ำต้องมีคนใส่เสื้อผ้าเหนือ แล้วก็นำอาหารออกไป อธิบาย เพราะว่าด้วยเป็นกลุ่มที่ 35 อัพอะค่ะ คือต้องการพูดคุย ร้านมาจากไหนทำอะไรทำมานานเท่าไหร่อะไรอร่อยอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้อยากอ่านอย่างเดียว ก็เลยทำตรงนั้นก่อน แล้วพอขยายกลุ่มตรงนั้นได้เข้าใจกันแล้ว น้ำก็มา เข้าโซเชียล ทีเนี้ยก็ใช้ประสบการณ์ที่เรามีแหละ มีน้องจากแอปพลิเคชันต่างๆ Panda Line Grab เข้ามาให้ข้อมูล ส่วนใหญ่ถ้าเป็นคนอื่นก็คงถ่ายรูปสวยๆ แล้วก็เอาไปลงเลย แต่ว่าด้วยความที่เราเคยทำ Marketing Event มาก่อน น้ำก็จะถามเขาว่า พี่แข่งกับใครบ้าง มีร้านอะไรขายดีรอบๆนี้บ้าง น้องก็จะช่วยแชร์ แต่ว่าไม่สามารถให้เป็น paper ได้นะคะ แต่เขาก็จะเล่าให้ฟังว่าคนนี้ขายดีพี่เขาขายอันนี้อันนู้นอันนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้ำก็จะเก็บตรงนี้เป็นข้อมูลไว้แล้วก็ปรับตัวเองเลย ก่อนจะเป็นสล้อคำเขาเป็นร้านชื่อสล้อซอซึงมาก่อน น้ำก็ไม่ได้ทราบรายละเอียดแต่ทราบว่าคุณแม่ของทางพี่เขาอะเป็น คนที่มีรสมือดี แล้วก็เป็นคนพะเยานะคะ ทีนี้ถ้าใครทราบอยู่เนี่ย เหนือมันก็จะมีเชียงราย เชียงใหม่ พะเยา ลำปาง ลำพูน แพร่ น่าน นะคะ ในความเป็นเชียงรายกับพะเยาก็จะมีความกลมกล่อมในเรื่องของรสชาติน้ำซุป
เขาจะเก่งมาทางเด่นทางนี้
น้ำแกง ใน ใช่ค่ะน้ำแกงในหลายๆแกงที่เป็นแกงพวกที่เป็นสมุนไพร แล้วก็ด้วยความที่อย่างที่บอกว่า เขากลุ่มเจ้าของเดิมที่ก่อตั้งอะค่ะเขาก็มีความเชี่ยวชาญเขาก็ปรับแล้วเขาก็คงใช้วิธีเดียวกับน้ำแหละฟังลูกค้าแล้วก็ปรับปรุงแต่ถ้าถามว่าคนชอบอะไรที่นี่
อืม
ส่วนใหญ่คนจะชอบ
ที่เป็นเมนูเด่นๆ signature ที่ลูกค้ามาถาม
คือน้ำว่าลูกค้าที่ชอบของเราอะค่ะจะชอบ อาหารที่เป็นวัตถุดิบ ธรรมชาติอย่างแกงขนุน
อืม
ซึ่งถ้าเป็นภาษาเหนือเขาจะเรียกตำบะหนุนอย่างเงี้ยนะแกงบะหนุนเนี่ยนะคะ
แกงบะหนุน
แกงบะหนุนซี่โครงอ่อน
อืม
แล้วก็ตำบะหนุนก็คือเป็นใช้ขนุนอ่อนทั้งสองอย่างเลยนะคะตัวหนึ่งต้มเป็นแกงตัวหนึ่งเอามาผัด แล้วก็ใช้ขนุนอ่อนบีบแล้วก็ผัด กับเครื่องแกง สองตัวนี้น้ำจะบอกว่าเป็น the must ที่ทุกคนมาแล้วก็คือต้องสั่ง
อืม
หรือแม้แต่ช่วงที่โควิดอะค่ะก็ยังสั่งกลับไปแช่ตู้เย็นถ้าพูดถึงเมนูอาหารเหนือของสะล้อคำถ้าจะไม่มีก็คือพวกของดิบ อาจจะไม่ได้ทำลาบลู่ใช่ค่ะ
พวกลาบลู่อะไรที่เป็นแดงๆอะไรพวกนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพวกของดิบไม่ได้ทำแล้วก็หมกแหนมอะไรที่แบบว่าที่ hardcore มากๆค่ะอาจจะไม่มี ราคาที่นี่คือจับต้องได้มากคือน้ำต้องบอกเลยว่า ด้วยความที่เราอยู่ในโครงการพระราชดำริ ร้านค้า Golden Place เนี่ยนะคะ น้ำเองพอเข้ามาช่วยจัดการเนี่ยน้ำก็ดูโครงสร้างแล้วก็เป้าประสงค์ของโครงการพระราชดำริอันนี้ด้วย น้ำก็เลยรู้สึกว่า ท่านน่าจะอยากให้เรา ใช้ วัตถุดิบ จากภายในประเทศแล้วก็ควบคุมราคาให้คนในชุมชนน่ะ คนในชุมชนนั้นหมายถึงชุมชนพลับพลา เทพลีลาอะไรแบบนี้ด้วยนะคะไม่ใช่มองที่ New CBD รัชดาอย่างเดียวน้ำมองว่าทานได้หมดเพราะฉะนั้นอาหารที่เนี่ย น้ำเริ่มต้นที่60 บาท 60 บาทแล้วว่าคุณมานั่งทานห้องแอร์อะไรอย่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าคุณจะ เอาน้ำมาเองอะไรเงี้ยก็ไม่ติดแต่ว่าถ้าเกิดเป็นน้ำดื่มอ่ะน้ำก็จะ มี ราคาที่ค่อนข้าง standard ให้นะคะ พวกเมนูเริ่มต้นที่60แล้วก็แกงก็จะไปจบที่แค่ 120แต่ถ้าแกงแพงที่สุดของร้านนี้ก็คือ
อืม
ก็คือ120เนี่ยค่ะ <laughs> คือมันอยู่เล้งมันอยู่แค่นี้เองเพราะฉะนั้นน้ำถึงบอกว่าสะล้อคำอาจจะทำกำไรยากแต่ว่า เราจะมีโอกาสเห็น คนไทยอ่ะมากินกับเราเยอะ แล้วถ้ามาเยอะมากพอเราก็จะ control รายได้ของเราได้นะคะน้ำจะแพงสุดก็เป็นออเดิร์ฟที่180ออเดิร์ฟที่มีหลายๆอย่างนะคะมีน้ำพริกมีไส้อั่วมีผักให้มีจัดจานอะไรอย่างเงี้ยก็จะ180คือช่วงที่พอมัน delivery แล้วลูกค้าที่เป็นลูกค้ารุ่นใหญ่อย่างลูกค้าที่เกษียณแล้วหรือว่าลูกค้าที่อยากจะ เคยเดินทางมา Golden Place อย่างเงี้ยค่ะก็จะมีความรู้สึกว่าไม่ค่อยสบายใจกับค่าส่งแล้วก็บวกมันจะบวกอะไรไหมร้านจะลดค่าใช้จ่ายลดปริมาณอาหารลงไหมอะไรอย่างเงี้ย
อาหารจะแพงขึ้นไหมก็บวกแอบบวกอยู่ในนั้นหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะน้ำก็จะแชร์เลยคือตรงนั้นเนี่ยเราต้องยอมแลกนะคะเพราะว่ายอดขายเราหายไปเราก็ต้องยอมแลกโดยการเอา service คือตอนนั้นน้ำก็ออกมอเตอร์ไซค์ ของตัวเองที่ปกติใช้เนี่ยค่ะก็คือเอามาจอดไว้ที่นี่เลยแล้วก็ ลูกค้าระยะ 2-5 กิโลเมตรเราไปส่งแต่มีการพูดคุยนะคะว่าถ้าเป็นช่วง period ที่เป็นใกล้เที่ยงอ่ะเราอาจจะไปส่งช้าคือถ้าลูกค้าสั่งช่วง 10 โมงเราจะส่งให้ก่อนเที่ยงแต่ถ้าสั่งหลังเที่ยงไปขออนุญาตส่งไม่เกินบ่าย 2แล้วก็ถ้าจะสั่งทานเย็นเลยอะค่ะก็ขออนุญาตแบบสั่งสักช่วงบ่าย 2เพื่อให้เราส่งถึงบ้านสัก 6 โมงอย่างเงี้ยค่ะคือรัศมีรอบเนี้ยไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำงานในออฟฟิศแล้วคือเขาก็จะมีการ rotate กันมาทำอย่างเงี้ยน้ำก็จะส่งให้แล้วเวลาไปส่งแบบเนี้ยน้ำก็จะบอกลูกค้าเลยว่าส่งฟรี
อืมราคาก็ปกติตาม
ราคาปกติแต่ว่าก็จะมีการคุยตรงๆว่าขอความกรุณาลูกค้าสั่งสัก200ขึ้นไป
อ่า
อย่างเงี้ยเพื่อให้หนูสะดวกที่จะแจ้งพนักงาน
จองคิว
ให้เขาขับรถเนี้ยเด็กจะได้มีกำลังใจพอจะได้ไหมคะเงี้ยซึ่งลูกค้าเขาจริงๆเขาทิปเราอ่ะมากกว่าที่เขาอาจจะไปเสียให้กับ
อ่า
Delivery ด้วยซ้ำบางครั้งนะคะแต่ว่า น้ำก็จะ service ไปถึงขั้น ถ้าคุณพี่อยากได้อาหารใน Golden Place พวกอาหารสดพวกชะอมพวกผักอะไรอย่างเงี้ยบอกน้ำได้นะหรือว่าถ้าเป็น ขนมที่ปกติทานอยู่ขนมครกขนมเผือกขนมกล้วยอะไรแบบเนี้ยคือฝากเราซื้อได้เลย
ฝากซื้อได้
ใช่ค่ะ
นอกเหนือจากออเดอร์ที่สั่งเราโดยตรงแล้ว
ใช่ค่ะแต่ว่าน้ำแบบเหมือนถ้าจะฝากเยอะขออนุญาตไลน์มาบอกกันเย็นนี้เลยนะคะน้ำก็จะมีแบบนี้เลยแล้วก็จะมีลูกค้าที่แบบ
แจ้งก่อน
อยากจะทำบุญช่วยบุคลากรทางการแพทย์แต่ว่า concern เรื่องอาหารที่จะส่งไป เมนูบางอย่างที่ Golden Place เขามีซุปหรืออะไรอย่างเงี้ยคือน้ำก็ดูแลให้โดยที่แบบ เราไม่ได้ปิดกั้นถึงขนาดร้านก๋วยเตี๋ยวที่อยู่ข้างๆเราอะค่ะน้ำก็จอย
ก็ยังรับออเดอร์ให้ได้
เพราะว่าน้ำว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่ปรับตัวได้เร็วอะค่ะยิ่งบางคนถ้าเป็นแม่ค้าพ่อค้ามาตั้งแต่ดั้งเดิมอะเราต้องมาปรับให้เข้ากับโซเชียลเราต้องมาคิดจุดต่างระหว่างการบริการกับต้นทุนเขา
อืม
จะยังทำใจไม่ได้ compare ลำบาก
ใช่
แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเรา บอกเขาก่อนหรือว่าแชร์เขาก่อนอย่างเงี้ยเขาเริ่มเข้าใจ อยู่ช่วงหนึ่งที่แบบน้ำจะขายน้ำกระชายจะขายยำอะไรอย่างเงี้ยน้ำก็ได้จาก partner ที่พี่พวกนั้นแนะนำแหละค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าบางช่วงคือทุกคนมาจับจ่ายไม่ได้หมดอะ ถ้าเรา collab กันแล้วเรามีหน้าร้านอะโอกาสเห็นเรามันมี เห็นน้ำครั้งหนึ่งแต่ว่าได้เบอร์โทรจาก คนขายตรงแล้วก็ไปต่อยอดกันอีกอย่างเงี้ยน้ำว่าตรงนั้นมันก็เป็นไปตาม concept ของศูนย์โครงการพระราชดำริแหละน้ำก็คิดว่าน้ำทำเต็มที่ เพราะว่าถ้าอาหารขายได้หนึ่งอย่างมันมีคนที่ร่วมอยู่ในวงนี้เยอะ
อืม
คนปลูกคนขายแม่ค้าคือทุกคนก็จะได้พร้อมๆกันเกือบหมด สล้อคำมันเริ่มจากทุนเราไม่เยอะ งบโฆษณาเรา ไม่คุ้มเพราะเรามีสาขาเดียว stand alone
อืม
ถ้าเรา พนักงานเราก็น้อย คือถ้าเราทำแบบเปรี้ยงป้างแล้ว
บางทีแรงโปรโมตไปเยอะแต่ลูกค้ามาเราก็อาจจะเอาไม่อยู่อะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะถ้าเราโปรโมทเยอะลูกค้ามามากเราเอาไม่อยู่ ถ้าเรา โปรโมท Delivery ดีลูกค้าซื้อเยอะของเราซื้อไม่ทัน
อืม
มันมีโอกาสทั้งหมด
อืม
น้ำก็ใช้วิธี เอา ความอร่อยที่เรามีอะค่ะ support แต่ว่าต้องให้ลูกค้าเห็นวาไรตี้เยอะๆไม่ใช่ สล้อคำไม่ได้อร่อยอย่างเดียวมีหลายอย่างที่เหมาะกับหลายคน
อืม
ถ้าวันนี้ไม่มีมีอันนี้อะไรเงี้ย แต่บางอย่างที่ลูกค้าชอบมากๆอย่างน้ำมีเมนูหมูสล้อ ก็เป็นเมนูที่ หมูสามชั้นทอดอะค่ะ ก็จะมีคนชอบเยอะตรงเนี้ยค่าวัตถุดิบอะไรน้ำก็สูงแต่ว่าน้ำก็ต้องคงไว้ แล้วก็คงคุณภาพของหมูสล้อไว้เพราะมันก็ชื่อเดียวกับร้านด้วยนะคะ
อืม
น้ำก็ต้องทำตรงนี้ไว้ส่วนการปรับตัวกับคู่แข่งโดยรอบน้ำบอกเลยว่า คือมันยากแต่ว่าต้องมีสติคือน้ำต้องดูทั้งหมดเลยปฏิทินเนี้ยมีวันพิเศษอะไรบ้างที่ร้านค้าใหญ่ๆหรือว่าร้านอาหารเชนใหญ่ๆเขาเตรียมโปรโมท
อืม
เตรียมวันแม่วันทำบุญวันโต๊ะจีนวันเชงเม้งคือเขาเตรียมอะไรไว้ เราต้องแผ่วของเรา แล้วเราต้องดูช่วงที่เราได้อะค่ะ ตักขึ้นตักขึ้นคือต้องมีสติมีสมาธิทุกขั้นเลย
ต้องวิเคราะห์ควบคู่อยู่ตลอดเวลา
ต้องทำอยู่จริงๆหยุดนิ่งไม่ได้เลย
อา
เน็ตนี่ต้องเปิดทุกวัน แอปพลิเคชันอาหารต้องเปิดดูใครจัดอะไรพิเศษ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าคนที่ทำโปรโมชั่นก็คือคนขยัน แล้วเราเปิดอยู่เฉยๆโดยที่เราไม่ขยันเลยอ่ะเราจะสู้ไม่ได้ นะคะ ต้องอย่างนั้นแต่ว่าไอโอกาสที่จะปรับตัวไปทำอาหารให้ support เลยอ่ะถ้าทำได้ทำเถอะก็เอากาแฟมาสู้เพราะน้ำรู้ว่าอาหารเหนือน้ำคง support ได้ไม่มาก แต่ว่าถ้าน้ำมีกาแฟ ถ้าใครหลายคนชอบอาหารเหนือมันจะมีเมนูอาหารเหนือบางประเภทที่ทานกับกาแฟแล้วมันเข้ากันมาก
อ้าวเหรอคะ
นะคะน้ำก็จะเอามาไว้ตรงนี้ก็จะเป็นคำแนะนำของที่ว่าคือน้ำก็ไม่ได้
อ๋อ
collab เฉพาะกับผู้ค้าหรอกกับเพื่อนกับอะไรเงี้ยน้ำก็รับฟังข้อมูล น้ำสู้เรื่องรสชาติเรื่องความหลากหลายของอาหารกับ chain ไม่ได้แต่น้ำสู้เรื่องราคาได้ น้ำก็เอาราคาที่เราพอดีที่สุดไม่ถึงกับเจ็บนะคะก็เปลี่ยนวิธีที่เดิมเคยซื้อข้าวจากที่อื่นนะคะ น้ำก็ซื้อข้าวจากของที่บ้านน้ำเอง คือที่บ้านน้ำก็จะมี ทำเกษตรกรรมมาตั้งนานแล้วแต่เดิมเราก็จะมีข้าวแค่ส่วนเดียวไว้กินของครอบครัว ปีที่น้ำเข้ามาทำสลอคำน้ำก็บอกเลยว่าขอล็อกไว้โดยที่น้ำก็คำนวณจากสิ่งที่ร้านใช้อะค่ะมุดร้านใช้เดือนละ10โล12เดือนน้ำก็บอกว่าน้ำขอ120โลไว้เป็นของที่ร้าน มันอาจจะดูกำไรน้อยนะคะแต่ว่ามันก็คือไม่ต้อง support มันก็ไม่ต้องซื้อแล้วแล้วมันก็ไม่ต้องเสียค่ารถไปเอาแล้วก็คือทุกครั้งที่คุณแม่หรือคุณน้ากลับบ้านคุณตาก็จะเอาข้าวมา มันก็จบตรงนั้น แล้วพอเราเริ่มขายได้เราก็รู้ว่าเอ้ยกลุ่มผู้บริโภคบางคนอยากกินข้าวที่เจ้าของปลูกเอง นั้นก็จะแบ่งอีก100โลเอาไว้สำหรับขายในราคาต้นทุนน่ะเจอกันเลยอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นกำไรอีกกำไรส่วนหนึ่งพอน้ำเริ่มรู้จักคนปลูกพริกเริ่มรู้จักคนทำสมุนไพรบางตัวหรือพวกดอกงิ้วอย่างเงี้ยดอกงิ้วมันก็จะมีปลูกทั้งแถบอุตรดิตถ์พะเยาพิจิตรอะไรเงี้ยค่ะน้ำก็จะเริ่มรู้จักเขาแล้วก็ให้เขาเก็บให้น้ำก็จะได้ดอกงิ้วที่มันอวบอ้วน แล้วก็ไม่ต้องราคาสูงเท่าน้ำสั่งซื้อ Delivery ตลอดเวลาน้ำก็จะ น้ำกลับเชียงใหม่ทีนึงหรือว่าเพื่อน owner กับพะเยาทีนึงก็จะเอากลับมาอย่างเงี้ยน้ำก็รู้สึกว่าน้ำปรับทุกส่วนแล้วก็แก้ตัวแดงเป็นจุดๆออกไปจากสิ่งที่เราเผชิญนะคะ ต่อมาก็มาเจอเรื่องค่าไฟเรื่องอุปกรณ์เรื่องความคล่องตัวของการเดินในแต่ละ station คือถ้าเราร้านเราเล็กแต่ว่าเราจัดสรรให้เราทำงานไม่เหนื่อยอะพนักงานก็จะ happy กว่าแต่มีช่วงที่เราจะกระตุ้นยอด น้ำก็จะดูทุกระยะค่ะอาทิตย์นี้รายได้ถึงไหมอาทิตย์นี้รายได้ถึงไหม แล้วค่อยเอาโซเชียลเข้ามา support มายิง ad เพิ่มมาเพิ่มอาหารเซต มาทำควบคู่กับโปรโมชั่นอื่นหรือแม้แต่ทำข้าวกล่องหรือแม้แต่ทำข้าวทำบุญอะไรเงี้ยน้ำก็จะอัด ทุกช่วงที่มันเป็นตัวแดงอยู่อะค่ะแก้จนมันหาย แต่ว่าน้ำทำทุกวันเลยนะคะ น้ำแก้ในเวลา3 เดือนแล้วรู้ว่าเอาแบบนี้คืออยู่ได้